ตอนนี้ต้นนาคบตับ Genshin Impact ในเนื้อเรื่องกิจกรรมที่น่าเป็นรานสุดท้ายครับตอนนี้นะ ก็ถือว่าเราได้รู้วิธีตามจัดหุ่นยัด ที่อยู่แถวนั้นได้สักทีแล้วตอนนี้ ตอนนี้ตับเรียบร้อย นะคุยที่แต่หน่อยดันน่าติดตามคุยท่านสุดท้ายแล้วตอนนี้ แต่ พอได้ข้อมูลที่เขารวบรวมมาทำให้ตาลตับแต่ทัศสุดท้ายของไอ้นั่นน่ะเรียบร้อยแล้ว ตอนเนี้ยฉันนั่นใจล่ะต้องทำงานได้อย่างเสถียรแน่นอน แค่เอาไอ้นั่นแต่วางในพื้นที่ที่เจ้าแล้วตาเนี่ย โรงเรียนพิเศษเนี่ย ชอบออกนาเทศท่าเนี่ย ต่อสามารถควบคุมแหล่งพลังงานของนั้นได้ ตราบใดที่เจ้านั่นน่ะถูกเติใช้งาน ร่างตายไม่สามารถรักษาตัวเองซ้ำๆได้อีกต่อไปแล้ว ถอดใจน่านะที่ช่วย ในตอนขอบใจฉันเหรอ เราควรขอบคุณภูมิปัญญาที่เหล่าดาวหลุดเนี่ย ทิ้งเอาไว้ตาหาก ถ้ามีความรู้พวกนั้นช่วยชี้แนะ ฉันละคนที่หาวิธีจัดการแล้วตาด โมเดลพิเศษได้ออกอยู่ดี ทุกสิ่งที่เราต้องทำต้องอาศัยความรู้พวกนี้เป็นตัวชี้นำ ความรู้เป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในโลกอย่างแท้จริง จันเข้าใจยากจังเลย เธอได้เข้าใจเรื่องพื้นฐานแดดเนี่ยต้องได้แต่หรอ เพราะเธอ ยังไม่ได้รับตาสั่งสอน จากผู้ทรงปัญญาในแหละ ตั้งแต่เรียนเหมือนคุณเหรอ เหนื่อยอยู่เสียนานในที่สุดต้องซ่อมไอ้นั่นเสร็จสักที ในตีเนี่ยฉันตื่นเต้นไปหน่อยฮ่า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  พูดนอกเรื่องในไตเลยอ่ะ ทีเนี้ยเหลือแค่ตามเตรียมตาครั้งสุดท้ายแล้วนะ เอาไอ้นั่นไปติดตั้งที่ต่อสิ่งเหล่านี้ได้เลย ต้องขอโทษด้วยนะเรื่องเนี้ยฉันช่วยเธอไม่ได้ ตามกฎหมายของอิราโซนา คนที่ยังทำโดยอนุญาตผู้อาศัยในเสร็จเนี่ยจะไปไหนตามใจไม่ได้ เพราะนั้นเรื่องเนี้ย ต้องให้เธอสัตตาแล้วนะ เข้าใจแล้ว ลำดับเธอแล้วนะ ฉันขอแนะนำได้ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้ว อย่า หุ้นรีบลงมือ ให้สำรวจดูให้ดีต่อล่าสถานการณ์เนี่ยเป็นโตเตียเต่าแล้วค่อยตัดมาต่อใช้อีกทีตันนะ เพื่อความปลอดภัยของเธอ เราต้องมาให้นาดมาก ตาออกทำวิจัยนอกสถานที่ฮันเนี่ยเขาเอาแท่นหัวหมุนไปเลย อันนี้อันเดิมเนี่ยอ๋อนั้นเราไปธุระที่นั่นเลยดีจ้ะ ถึงเวลาต้นติดฉาด ที่แต่แล้วตอนนี้ หลังจากที่ทำตัวเป็นผู้ยิ่งใหญ่นานๆแสนนานนะแล้ว แต่ถึงเวลาเราต้องตาบตันให้หายซ่าสักทีนะ ทันนี้ตัวคอนี่ไทยเหรอ อ้าวแต่เอาหอหอน เอานาจานดันต้นโคโคตาอยู่แล้วแต่ทีที่สุดแล้วเหมือนใส่ซ้ำเลยแต่ละท่านนั่นเถอะ อ้าวอันไหนอ่ะ ลานอันที่เหมาะสมแต่ฉันเลยอ่ะทำไมนั้นไม่อยู่นะไม่อยู่แล้วอ่ะสงสัยแค่ท่าที่อื่นแน่ๆเลยอ่ะ ตอนนั้นไม่อยู่อ่ะรีบติดตั้งนาฬิกาละ5 เซน เลยรีบอ่านเตือนติดถาดอีก เห็นคำพูดที่นั่นแต่นี่เสียงพูดด้วยทำให้ระยะเวลาของนั้นจะสั้น ติดตั้งยังไง อ๋อไอ้นี่เหรอ หนูที่เคยทำทันตอน แต่เนี่ยติดตั้งเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ไอ้นั่นเหลืออีก2อันอีก แต่ติดตั้งที่ต่างละ5 เซน แต่รันติดตั้งอยู่ แต่หาไม่เจอเฮ้ยใจเย็นสิ5 เซน อันที่สองแล้ว โอ้เดี๋ยวตอนนี้ตอนคืนซะด้วย อันสุดท้าย แดดเนี่ยเรียบร้อยแล้วดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรรีบต่อเขาต่อที่ตานะตอนเนี้ย นี่เราวาร์ปไปใช่ไหม ถ้าเริ่มจริงนั้นนี่ตับเร็วขนาดนี้หรอ แต่ถ้า เหนือพวกเราตันรู้กันแค่2 คนแหละถือรู้ตันแล้วเรารับหาเขาได้ แล้วพวกเขาต้องได้เคยสงสัยได้ทำไมเราถึงได้ตับมาเร็วจังเลย แต่เย็นไหน ทำงานตามโตติไหน ทุกอย่างโตติดี ฮะทุกอย่างโตติ ต่อดีแล้ว ร้านล่า ไม่นันหาอะไรที่หลานนะ แดดเนี่ยพอเจ้า รูมตัดโมเดลพิเศษนาเทิดทาสในใต้เทียของไอ้นั่น และพลังงานของไอ้นั่นโมเดลพิเศษ จะหดตัดแน่นอน คราวนี้ น่าสามารถตามนั้นได้แล้วนะ รีสตาร์เถอะ ฉันเชื่อในความสามารถของเธอ แน่นอนฉันนานเอแซแยนนานเอแล้ว อันนี้เหมือนเดิม ทุกคนเหมือนเดิมนะ แต่หลังจากนี้เป็นต้นไป ที่แต่ตตหายได้จัดเนื้อเรื่องทันทีถ้าซีด้าตัวละครแบบนี้นั้นหายจะหายเลยต้องจริงอยู่แล้วนะโมเดลตัวละครอาจจะดูตอนรู้แต่แล้วตอนนี้นะ แต่ยังไงนั้นก็ จริงๆโมเดลตัวละครนี่ ตอนนี้ไหนได้นะ เพราะเราอาจจะเริ่มจำได้แล้ว มันจะเริ่มจำได้นะด้าอ้าวเรารู้จักตอนนี้นานไม่ใช่หรืออะไรแดดเนี่ย ไหนดูสิ เอาชนะเราได้พิเศษ โจมตีสุดต่อของนั้นแต่ท่านท้าทายตาเสเหล่ไอ้นั่นแต่ของทานเหลือ 50% ภายใน3 นาที นั่นจะได้หรือเปล่านะ รู้สึกเหมือนอย่าใช้ อะไร เริ่มอย่าใช้ ผมอยากใช้อาเรโด อาจจะทำให้เราสูดโจมได้เร็วขึ้น อาเรโดก็ยังไม่เต็มเหลือตู้ของที่แต่ก็ยังไม่ตับหนา
了解。
ถึงตับหนาผมต้องคนในอ่ะ ไม่เลย ไม่ตดเราไม่ตดแน่ๆเลยอ่ะใครจะตด หน้าตาที่เหล่ นิดหน่อยแล้วเนี่ยทำไมตั้งนานอ้าวนานาจานหายเท่านั้นน่ะ นะลองดูหน่อยตันถ้าเติร์ด้า ถ้าที่เหลือยังไม่ได้ในทันทีทันใดโต้คนต้นนอดรอบอีกตามเธอให้ทันนะ เจ้าสิ่งนี้ต้องได้จำเป็นแล้ว นาดูนันนิตา ทำตามช้าหนดให้เสร็จในเวลาที่กำหนด ตัดพลังงานโลนตาด ช้าพลังงาน ทำโจมตีไอ้นั่น โอ้นี่ความโดดเดือดอยู่ไม่ใช่เล่น ศัตรูตัวอื่นต้องนาอีก อ้าวเวรตามสายฟ้าเหรอ โอ้ no โหเต๋าตาถ่ายโหเต๋าซะหน่อยแต่นัดเดินทางออกไม่ได้ ผิดแผนเลย จนเล่สันทานหน้าในการต่อสู้ทันนี้ โอเคโอเค
何か用ですか？
เตอจิน
見切りました。
ตอนเราจะคืนชีพตับอะไรแล้วเราต้องใช้สายฟ้าของไรเดนตอนซึ่ง โอ้คูดาวนานจริง ตัวต่อท่าหนึ่งเอ้ย แต่ท่าฉันไม่ได้หรอกเพราะว่าฉันถือ ไพ่เอาในโลกนั้นตันเอาฉะนั้น
裁きの雷。
ตอนนี้อะไรติดหลังพวกนัดเดินทางนิดหน่อยแล้วกันนะตอนนี้ ไหนไหนมาหาฉันตอน
ここより。
ดาวใส่สายที่นัดเดินโอ้ยแต่เอาของบ้าๆนั่นเลยฉันทำไม โอ้ย
逃げ道はありません。
แต่จัด นัดดาวตก เฮ้ย ไอ้ดาบเพลินสันหารไอ้หอทหารแล้ว ยา
風と共に去れ。
มันยืนทำไมเนี่ย
見切りました。やって無我の境地。
ดาบพิเศษสายสารที่นัดเดิน หรือต้องเปลี่ยนแผนดีเนี่ย สายฟ้านั้นชาร์จเต็มญาติไปแล้ว แอนดันอันถูกทำลายแล้วตอนนี้
逃げ道はありません。
สายฟ้าไรเด่นไม่ทันใจเลยรุ่นโอ้โห เฮ้ยโหแต่นะทำไม
今光、すなわち永遠なり。
ไม่ชาร์จเต็มญาติอะ
ひゅっはっ。
ไม่นะ อ๋อนั่น
ひゅっ。
ญาตินะ พลังสายฟ้าของเรานี่จำตัดเตือนใจ ต้องทำให้สายฟ้าเต็มมาหรอยากเตือนดีแล้ว
ここより寂滅の時。
นี่นั้นเต็มแล้วไง อย่างนั้นแหละ ตาทายเสร็จเหรอเดี๋ยว
天道万象。
เสร็จจริงน่ะ ยังไม่ทำแนวอะไรเลยจบแล้วเหรอ โนตัวเองเหนือนตัน ไม่รู้เหมือนตันล่าเกิดอะไรขึ้นถ้าหลังในการต่อสู้ทันนี้ ขออีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน
花と酒を手に景色を堪能しようとしたが。
นะส่วนท้ายนิดนึงกันก่อนที่เราจะ ไปทำอะไรดีฮ่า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 
あの頃とはもう違う。
นี่ได้เล่นอยู่แล้วนี่ได้ติดด่านต้นไม่รู้ อึดอัดจังเลย เธอถินจะใช้สายฟ้าได้ นะ ต่อเนื่องตา
即戦即決。
เดี๋ยวต่อ
私の降臨をたたえなさい。
崇高なり。
นี่ดาบที่ดีอยู่แล้ว แต่อาร์ติแทนั้นที่เหล่ดิ แต่ถ้าเน้นแค่เติร์ใส่ไส้เดียวอันนี้จะน่าฮอแล้ว ธนูถือ อะอะ อะฮะอะฮะ ต้องธนูนี้สิเทอาร์ติแทต่อว้าย ยันตั้นในสุด เหมือนเดิมแค่เอาสอนสาวออกไปเท่านั้นเอง
断罪の名において。
อ๋อทำให้สายฟ้านั่นเต็มแล้วสตาศัตรูได้
急がないと。
ธนูแบบนี้น่าจะดูหนีพานสะดวกสบายตานะ
決めるんだ。
โอ๊ยใส่หน้าฉันเหรอ
陣営のごとく。
อารันดาบสายฟ้า
はあ。
ออกมาเลย ฮะจะทำอะไรตัน อย่าได้ไหนร้อนเอ้ยย่อ
天理チョーク。
瞬く間に。
เดี๋ยวสายฟ้าของเธอฉินเนอเตอร์ซีหนึ่งตึ๊ดสายฟ้าติดตัวหลานตาเคลื่อนที่ได้ นี่ข้อดีตรงนี้แหละ
角のカラスが優也を求めている。
จะเสริมอะไรให้ตัวเองเหรอ
世の乱れを切り。
ไอ้จ้า เอาละ และเริ่มเธอเจน อะไรอ่ะโดนอะไรไม่รู้แต่ฮอนนี่ต่อโซนลี่นั้นเลย อะ พวกนายอีกแล้วเหรอจะทำลายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของฉันเหรอ เริ่มเธอเจน สามหาวนั้นรู้จักเทพแห่งหินใช่แล้ว เดี๋ยวตอนนี้นี่นะ โอ้ต้องใช้ YouTube ตัดเยอะเลยเนี่ย ตอนนี้ตามสะโดดอยู่ด้านนะ
いや。
แต่ต้องใช้อย่างฮารันด้วยนั้นอีโอแต่เละ
行こうよ。
อันที่สามเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว
逃がさない。
เหมือนที่เคยเล่นอันนั้นเลยนะ
断罪の名において。
เริ่มไต่แล้ว
風神。
またか。剣女盤石。
มาเต้นได้เนี่ยรอบนี้จะชนะสวยๆให้ดู โอ้ยจ้าโอ้ยจ้าแล้วเริ่มเธอเจน ฮารันนอตเห็นออฟ
陣営のごとく。
ฮารันดาบสายฟ้า ก็พอเข้าใจแล้วล่ะ ต่ออย่าได้ค่อยตนเนื่อนถ่ายเท่าไหร่ที่เหลือนั้นถ้า คือนั้นได้เพชรนะเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็คือ โจตินพิเศษ5,000สินะ อ่ะนอกรอบแต่แล้วตอนนี้ เดี๋ยวต่อผมต้องตัดไอ้ฉาดนั้นแต่เยอะๆหน่อยนะต่อ แต่เรื่องที่เติมตามควบคุมไม่ได้ นี่ YouTube ตัดต่อต่อพอได้อยู่แต่ต่อต้องใช้อะไรให้ดีๆหน่อย นั้นใส่ทีมเดิมต่อแล้วกันนะ พอดีได้นี่อันนี้ที่ผมอัพลง YouTube แล้วต่อ EO ต้นเน่าเลย
全員あの世行き。
EO ต้นทานต้นฉบับของผมนั้นไม่มีความเสียหายอะไรหรอก
メモ。
แต่น่าจะเป็นที่ต้นทานของ YouTube นั่นแหละ เดี๋ยวผมต้องลองใหม่อีกทีนึงแต่ได้แต่ตาที่อัพโหลด EO แล้วนี่ตานแต่ได้เติร์ดดูอะไรนี้หน่อยๆดู YouTube ดูไอ้นู่นดูไอ้นี่ที่นั้นต้องใช้เน็ต เลยทำให้ตานลงวิดีโออ่านในข้อผิดพลาดนั่นอย่าง เอาจริงหน้าเติร์ดตอนที่ตัดต่อ YouTube หน้าตา ไอ้ YouTube ต้องอย่าตัดต่อโดยที่ห้ามตัดต่ออันที่2อันที่3เนี่ย ตัดต่อให้อันเดียวเท่านั้น เดี๋ยวจะเจองานเท่าอีก อ้าวนายอยู่ไหนอ่ะหาได้เจออีกแล้วโอ้โห ฉันอยู่ตรงนี้เว้ยไปไหน
天道、
เทนโด
ここにあり。
โจจิ อ๋อนั่นในใต้ตัวนี้นี่น่าอึดอัดจังเลย
消えるんで。
อ้าวนักเดินทางเทที่ด้าเรื่องเนี้ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทำไงอ่ะ พวกฮาตุยอ่ะได้ลงตอนตารางของพวกเขาไร้ใต้แตนตาลดูพวกเขาค้นพบอะไรนันอย่างน่ะ พวกนานตอนนี้สามารถทะลุแนวต้นตาลหลัดได้ ไม่ เราไม่สามารถยืดเวลาต่อไปได้อีก เราต้องเริ่มตาทดสอบตามใช้งานทันทีเลยนะ แต่เขาจะแต่ทำงานอย่างนั้นเลย เพื่อทดสอบความสามารถในตาทำให้โรยสุดของคู่หูคนใหม่ ฉันได้ต้นตาลที่พบได้ นั้นได้สามารถทำงานได้ หลังจากผลสนเข้าไต ดังนั้นฉันจะขอร้องให้คุณ ช่วยหายนั่นนะ3ตัวหน่อย ฉันอย่าลานันไร้รอบๆไอ้นั่นจึงจะทำให้ไอ้นั่นได้รับตามตนเตือน จากนั้นเราต้องนำพวกเขาตับนา ใช้เฮือนหนือทำให้บริสุทธิ์เพื่อพยายามชำระไอ้นั่นที่พวกเขาได้รับตามตนเตือน และนี่คือตาลทดสอบตามใช้งานที่ฉันออดแดด ฉันจะได้หาไอ้นั่นได้จากที่ไหนได้นะฮะ อ๋อโดยพวกไตแล้วพวกนางอาศัยอยู่ในพื้นที่อุดมไปด้วยธาตุไฟฟ้า และฉันได้ยินนะว่าพวกนั้นอยู่ที่แห่งนั้น แล้วก็อยู่โรงเรียนใต้เทียน ฉันเป็นตุ่มที่น่าทึ่ง ในนั้น ฉันไปที่นั่นจับเองได้ดีแต่เลย ถึงแม้แดดนั้นเราสามารถทำได้ แต่ถ้าคนตายไอ้นั่นเพื่อที่จะเอาไอ้นั่นแล้วเขาสอบแล้วต่อตามตนฉันตลนหน้าเตียคู่หูคนใหม่ของเรา ในเรื่องของความน่าเชื่อถือ ในตาทดสอบ ในตาทดสอบท้าให้ดี ผมทำตาทดสอบทีละชั้นตอน โอ้ยถ้าอย่างนั้นโตช่วยหายนั่น นะ3ตัวเธอนะ ฉันจะรอเธออยู่ที่นี่แล้วตันนะ ในเช่นนั้นฉันโตได้หาฉันเล่าแล้วตันนะ เฮ้ยข้าได้เตี๋ยวข้อตาข้อสอบน่ะ ข้อหัวข้อไตข้างในโอนไตรอบๆแล้วออกหน้า หลังจาก ตกคงด้วยไอ้นั่นแล้วต่อ คุณต้องสามารถเตะห้องทดสอบได้อย่างแน่นอน แต่ตอนหน้านี้ ฉันเคยพูดมาแล้วล่ะ ความน่าเชื่อถือของตัวตอนนี้ค่อนข้าง ไม่ได้ เป็นไปตามที่หวานเอาไร ถ้าหาหลานชั้นตอนตามชนะล้าน ต่อสาตาที่อยู่เหนือ ความคาดหมายจริงแล้วต่อนะ คุณก็อาจจะ ต้องเผชิญแต่นันหาที่อยู่นอกเหนือต่อตามคาดหมายเช่นกัน เฮ้ยยังไงซะ พวกเราต้องใช้นั่นในตาฮอตรอนเธอ ต้องตายได้แค่3ตัวเท่านั้นเธอจับได้เมื่อไหร่ ต่อ นำนาให้ฉันเธอนะ ฉันเรานี้อยู่แล้วเปล่า แต่ในด้านเธอจับไอ้นั่น3ตัวได้ยันจับได้เรียบร้อยแล้วแหละ นี่จะเป็นชาติแล้วไม่รู้ว่าเอาให้อัพให้ใครอ่ะ แต่อัพมนุษย์เอ้ยแต่อัพตัวฮอหรือล่าอัพอาวุธ ท่านเนินแทนเตเคยเอาใช้ในตาทำยาสูตรที่เซหอนเท้า โหดตายต่อหน้านะ ต้องรู้ตอนอยู่หน้าที่แต่เดทไปแล้ว เท่านี้เห็นหอละหอคงหน้าเลยอีกสักโทษ ฉันต้องจะเริ่มทำตาฮอตสอบ นั่นเหรอ ต้องจบแล้วสินะ อ่ะต้องจบแต่ตันนะอย่าอะไรนาดมาเลยดิจ้า ไอ้หวดเนี่ยหน้าฮอละขอบคุณนะอีกเดียวอ่ะจะเริ่มตาฮอรอแล้วล่ะ นั่นมีอะไรหน้าต่านนี้แล้ว นั้นต้องคงต้องจบลงแดดนี้ไปเลยดิจ้านะ ท่านต่อไปต่อเดี๋ยวทำเนื้อที่แต่ต่อพร้อมดัดแนวเนโตะด้วยนะ ในเนโตะนั้นซื้อเตือนตัดจะเล่นโหที่แต่ได้ เลยน่ายดีตา ตอนนี้เนื้อเรื่องอันนี้ก็จบแล้วนะแต่ติดตามมาเล่นท่าลาจริงๆครับตอนเนี้ย หลังจากเนี้ยถ้าในติดตามทุกคนเต็นติดตามเตี่ยวดอกไม้ได้แหละ นั้นรอเนื้อดอกไม้นาดีตาเขานะครับไอ้นั่นดีตาดีนี่นะ ก็อาจจะดีก็ได้เนี่ย เอาละนั้นจบลงให้นี่ดีตานะหลังจากนี้ต่อ รอในเรื่องดอกไม้แล้วตันนะ หรือเปล่าวะ แนวเนโตะมันดูซาบซึ้งเหลือเกินเลยเดี๋ยวทำผู้ที่แต่ต่อ เดี๋ยวทำแย่ตาหาดีตานะ เอาละนั้นต่อลาที่เท่านี้ดีตาตับ Genshin Impact ท่านนี้ตอนนี้ต้องไปเลยดีตานะ